สวัสดีค่ะเด็กๆคะ วันนี้เรามาพบกันในชั่วโมงภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ ของเราชั้นประถมศึกษาปีที่สาม อ้าวเด็กๆเตรียมหนังสือหลักและการใช้นะคะลูกแล้วก็แบบฝึกหัดพวนะคะวันนี้จะเป็นการทบทวนนะคะลูกแล้วก็จะทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ อ้าวเด็กๆมาเปิดเลยค่ะลูกในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อ่าเป็นเรื่องของชนิดของคำทำหลายหน้าที่นะคะชนิดของคำทำหลายหน้าที่คำในภาษาไทยเนี่ยนะคะมันจะแบ่งออกเป็นชนิดต่างๆนะคะลูกนะแบ่งตามลักษณะและก็หน้าที่ของคำนั้นๆในประโยคนะคะในชั้นป .สาม เราเนี่ยนะเราจะเรียนสามชนิดนะคะในเรื่องของคำนามคำสรรพนามและคำกริยา นะคะ ชนิดของคำ นะคะในป .สาม เราจะเรียนเรื่องคำนามคำสรรพนามและคำกริยา อ่าเด็กๆมาดูในชั่วโมงนี้นะคะจะเป็นการทบทวนเรื่องคำนามก่อนนะลูกนะคะคำว่าคำนามมันคืออะไรคะ คำนามคือคำที่ใช้เรียกคนพืชสัตว์สิ่งของและสถานที่ นะคะมีทั้งคำนามไม่ชี้เฉพาะและคำนามชี้เฉพาะ อ้าวดูนะคะชนิดของคำนามนะลูกนะจะแบ่งออกเป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะและคำนามชี้เฉพาะ อ้าวเด็กๆมาดูทีละชนิดนะคะลูกคำนามไม่ชี้เฉพาะเนี่ยมันเป็นยังไง นะคะคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะเป็นคำนามที่ใช้เรียกชื่อทั่วไปไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะเรียกชื่อทั่วๆไปเช่น อ่าเห็นไหมคะลูกนะภาพนี้นะคะ ชาวนา คือเรียกชื่อทั่วไปเลยชาวนาไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ ต่อไปนะภาพนี้เป็นอะไรคะลูก นกยูงนะนกยูงก็ไม่ได้ชี้เฉพาะนะคะ เป็นคำนามทั่วไปนะคะ อ่าเห็นไหมคะลูกโรงเรียนเนาะก็ไม่ได้ชี้เฉพาะ ว่าโรงเรียนอะไรนะคะคำว่าชาวนาคำว่านกยูงคำว่าโรงเรียนเป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะเป็นคำนามทั่วๆไปนะคะลูกอ่าดูต่อ อ่าทีนี้มาดูคำนามชี้เฉพาะบ้าง นะคะคำว่าชี้เฉพาะ เป็นคำนามที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะเลยนะคะของคนสัตว์สิ่งของและสถานที่ซึ่งมีเพียงหนึ่งเดียวนะคะคำว่าชี้เฉพาะเป็นคำนามที่ใช้เรียก นะคนสัตว์สิ่งของและสถานที่แต่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น อ้าวเห็นไหมคะลูกอันนี้เป็นรูปธงชาตินะคะเป็นรูปธงชาติ แต่เป็นธงไตรรงค์นะคะเป็นธงชาติไทย นะธงไตรรงค์มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะเป็นคำนามชี้เฉพาะค่ะลูกนะถ้าธงชาติเนี่ยทั่วๆไปในประเทศนี่มีหลายประเทศนะคะเป็นธงชาตินะคะ เรียกว่า เป็นคำนาม ที่ทำไมคะลูกทั่วไปไม่ชี้เฉพาะแต่พอบอกธงไตรรงค์นี่นะเป็นคำเอ่อเป็นคำนามที่ทำไมคะลูกชี้เฉพาะเลยเป็นธงประจำชาติไทยนะคะมีเพียงหนึ่งเดียวธงไตรรงค์ถ้าบอกธงชาตินี่เป็นไงคะลูกมีอยู่ทั่วประเทศนะมีอยู่ทุกประเทศนะถ้าธงชาติเป็นคำนาม ไม่ชี้เฉพาะ แต่พอบอกว่าธงไตรรงค์นะชี้เฉพาะเป็นธงชาติประจำชาติไทยนี่ชี้เฉพาะเลยนะคะ อ่ะมาดูนะ เรือสุพรรณหงส์เห็นไหมคะลูก เป็นคำนามชี้เฉพาะค่ะเป็นคำนามชี้เฉพาะเรือสุพรรณหงส์นะคะมีชื่อเดียว แต่ถ้าบอกว่าเรือ นะคะเป็นคำนามทั่วๆไป เรือไม่ชี้เฉพาะ นะคะไม่ทราบว่าเรืออะไรเนาะลูกเนาะมีเรือหางยาว นะเรือสินค้า นะเป็นคำนามทั่วไปเป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะแต่พอบอกว่าเรือสุพรรณหงส์เป็นคำนามทำไมคะลูกชี้เฉพาะมีเพียงหนึ่งเดียวนะคะ อ่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะหยิบหนังสือแบบฝึกหัดพวนะคะขึ้นมาเลยค่ะลูกแบบฝึกหัดพวของเรานะเด็กๆหยิบขึ้นมาเลยวันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกัน อ่ะเด็กๆเปิดนะคะในหน้าหนึ่งร้อยสิบสามค่ะลูกหนึ่งร้อยสิบสามนะคะ เรามาดูอ่ะเด็กๆเปิดแล้วนะเจอแล้วใช่ไหมคะลูกนะในข้อสาม นะคะมาดูในข้อสามนะลูกนะ อ้าวนะคะเด็กๆเจอแล้วนะคะลูกนะ เออเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะในข้อสามเห็นไหมคะลูกนะเขาบอกให้นักเรียนเลือกคำนามต่อไปนี้เขียนใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะเขาให้คำว่านักเรียน ธงไตรรงค์ ดวงอาทิตย์นกยูงรถยนต์โรงเรียนเสาชิงช้าสวนสัตว์ดุสิตนะคะเขาให้คำมาให้ไปเติมใต้ภาพซึ่งเป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะ นะคะคำนามไม่ชี้เฉพาะหรือเราเรียกว่าคำนามสามัญก็ได้นะคะลูกนะ หรือเป็นคำนามชี้เฉพาะ นะคะเรียกว่าคำนามวิสามัญก็ได้นะคะแต่ในชั้นป สาม เรานะเราจะเน้นในเรื่องของคำนามคำว่าไม่ชี้เฉพาะกับชี้เฉพาะก่อนนะคะลูกนะเอาคำเหล่านี้ที่เขาให้มานะคะแปดคำมาเติมลงไปใต้ภาพ นะ อ้าวเด็กๆมาดูเลยค่ะ นะในเรื่องของคำนามไม่ชี้เฉพาะก่อนนะลูกแถวแรกนะคะเอาคำมาเติม เด็กๆดูภาพ ดูภาพแรกเลย นะเราจะเอาคำว่าอะไรมาเติมคะ อ่าภาพแรก คำที่เขาให้มาแปดคำเด็กๆต้องเลือกมาใส่ให้ถูกนะลูกนะ คำแรกนะภาพแรกจะเติมคำว่า นักเรียนนะคะนักเรียนเห็นไหมคะลูกเขาไม่ได้ชี้เฉพาะว่าเป็นนักเรียนอะไรโรงเรียนอะไรนะคะเพราะว่านักเรียนมีเยอะแยะทั่วไปหมดเนาะไม่ชี้เฉพาะภาพแรกคือนักเรียนนะคะต่อไปภาพที่สอง ภาพที่สองคือคำว่าอะไรคะลูก นกยูงนะคะนกยูง นะนกยูงมีทั่วไปไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะนกยูง อ้าวภาพที่สาม รถยนต์ค่ะ รถยนต์ นะไม่ได้ชี้เฉพาะว่าเป็นรถยนต์ยี่ห้ออะไรเนาะนะคะเป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะ ต่อไป นะใครที่เสร็จแล้วดูภาพที่สี่เลยนะคะภาพที่สี่เอาคำว่าอะไรมาเติมคะลูก อ่าคำว่าโรงเรียน นะคะ โรงเรียนเห็นไหมแถวแรกนะคะเป็นเรื่องของคำนามไม่ชี้เฉพาะนะคะภาพแรกนักเรียน นะนกยูงรถยนต์โรงเรียนนะคะ เป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะนะเป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะเด็กๆเติมลงไปเลยนะคะ ใครที่เสร็จแล้วดูนะแถวต่อไปค่ะลูกเป็นคำนามชี้เฉพาะ นะเราจะเอาคำว่าอะไรมาเติมบ้าง อ่าดูภาพแรก นะคะของคำนามชี้เฉพาะดูภาพแรกเด็กๆจะเติมคำว่าอะไรเอ่ย อ่าดูนะคะ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ค่ะเป็นคำนามชี้เฉพาะเพราะว่ามันมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะดวงอาทิตย์มีเพียงดวงเดียวเท่านั้น นะคะเป็นคำนามชี้เฉพาะ อ่าต่อไปภาพที่สองแถวล่าง คำว่าเสาชิงช้า เสาชิงช้านะคะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นะคะเป็นชื่อสถานที่ นะชี้เฉพาะนะมีที่เดียวเสาชิงช้า เนาะ อ่ะดูภาพ ต่อไปนะคะใครที่เสร็จแล้วดูภาพต่อไปนะลูกเราจะเอาคำว่าอะไรมาเติม อ่าสวนสัตว์ดุสิตค่ะ สวนสัตว์ดุสิตอ่าสวนคำว่าสวนสัตว์เนี่ยมีอยู่ทั่วไปใช่ไหมอ่ามีอยู่ทั่วไปแต่ นะในภาพนี้เราเน้น นะคำว่าสวนสัตว์ดุสิตเป็นคำนามชี้เฉพาะมีอยู่ที่เดียวเท่านั้นสวนสัตว์ดุสิตนะคะแต่ถ้าเป็นคำว่าสวนสัตว์จะเป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะนะคะแต่พอบอกว่าสวนสัตว์ดุสิตนี่ทำไมเป็นคำนามชี้เฉพาะแล้วนะคะเป็นคำนามชี้เฉพาะมีอยู่ที่เดียวเท่านั้นสวนสัตว์ดุสิตนะคะ อ่าดูภาพต่อไป นะคะ อ่า เราจะเติม คำว่า ธงไตรรงค์ค่ะ เนาะเป็นคำนามชี้เฉพาะมีเพียง หนึ่งเท่านั้นธงไตรรงค์นะถ้าเป็นธงชาติเป็นไงคะลูกธงชาติจะไม่ชี้เฉพาะมีอยู่ทั่วไปทั่วหลายทุกประเทศต้องมีธงชาติแต่พอบอกธงไตรรงค์ นะคะเป็นธงชาติประจำชาติไทยนะเป็นคำนาม ชี้เฉพาะนะคะเด็กๆคงพอเข้าใจแยกออกนะคะลูกว่าเรื่องของคำนามเราแบ่งออกเป็นสองชนิดคือคำนามไม่ชี้เฉพาะ นะคะใช้เรียกชื่อทั่วไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ อ่าแล้วก็เป็นคำนาม ชี้เฉพาะอีกประเภทหนึ่ง นะคะเป็นคำนามที่ทำไมคะใช้เรียกชื่อเฉพาะเจาะจงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะเห็นไหมลูกนะคำนามไม่ชี้เฉพาะนักเรียนนกยูง รถยนต์โรงเรียนเป็นคำนามใช้เรียกชื่อทั่วไป นะคะ ส่วนคำว่าดวงอาทิตย์เสาชิงช้าสวนสัตว์ดุสิต ธงไตรรงค์เห็นไหมคะเป็นคำนาม ชี้เฉพาะ นะคะมันเอ่อแยกออกไป นะให้เห็น นะคะส่วนที่มันแตกต่างกันนะคะลูกในเรื่องของคำนาม นะคะเดี๋ยวเราก็จะมีใบงานนะคะที่เราแจกไปให้เด็กๆแล้วนะคะลูกนะเราจะมีไปทำแบบฝึกหัดกันเนาะ ในชั่วโมงต่อไปนะคะ นักเรียนดูนะวันนี้จะเป็นการสรุปนะคะในเรื่องของคำนาม นะคะเด็กๆไปลองอ่านดูนะคะลูกเนาะอ่านทบทวนดูอ่าเด็กๆมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะในเรื่องของคำนามสรุปว่าเราจะแบ่งออกเป็นสองชนิดคือคำนามไม่ชี้เฉพาะกับคำนามที่ชี้เฉพาะนะคะคำนามไม่ชี้เฉพาะก็คือคำนามที่ใช้เรียกทั่วไป เนาะนักเรียนนกยูงรถยนต์โรงเรียนนะ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งเป็นคำนามที่ชี้เฉพาะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นคือดวงอาทิตย์เสาชิงช้าสวนสัตว์ดุสิตธงไตรรงค์นะคะเด็กๆคงพอเข้าใจนะคะลูกอ่าไปทำใครที่ยังไม่เสร็จนะคะเด็กๆไปเปิดดูในคลิปนะคะลูกแล้วทำให้เสร็จเลยเนาะเอาละค่ะ นะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะจบในเรื่องของคำนามไว้เท่านี้นะคะลูกสวัสดีค่ะ